ขอให้แม่ย่านางช่วยคุ้มครองป้องกันให้ไปไหนปลอดภัยปลอดภัย
เคาะหัวคนด้วยปู่ เคาะ โป๊ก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  แม่ปู่เขาพรมแล้วนะรถแต่มัวล้างอยู่นั่นเอง
ผมไป ผมไปทุกคันทุกคันผมไป
ทุกคัน พ่อ มานี่ ย่านั่งขับเลย บึนบึน ถูกใจไหม
สูงว่ะ
ถูกใจไหมอ่ะ
ผมสูงกระตั้ง
ไปแล้วบอกทุกคัน ไปบอกทุกคัน ผมทุกคัน ปูรถไถยังยังไม่ได้พรมนะไอ้คันที่พอมาอ่ะ ปูรถไถด้วย ปูเดินน้ำเมื่อย จำให้ด้วยให้รถไถด้วยนะปู ให้ผมใหม่ ปูผม ลงรถด้วยนะ ปูเดินเมื่อยแล้ว <laughs> ให้ปูพรมรถ บอกด้วยจิปู ปูเนี่ยคันนี้เนี่ยที่เอามาใหม่ เนี่ยคันนี้ที่ยังไม่ได้เจอไปของเราเนี่ย ปูบอกด้วยนะบอก ตอนนี้มาอยู่กับเราใหม่เนี่ย อืม อย่าล้ม ยังไม่หมด น่ะลงรถเราอ่ะ <laughs> ไอ้ตาเด้อ ลงรถได้ป่ะ โดน ไป เคาะ โดนด้วย มีกบอีก ยังไม่หมด ปู่เดินแย่เลยรอบบ้านหนู
แต่นั่งไปโดนยิ้มเลยนะช็อตนะ
จะได้เงินเยอะ
อืม เยอะ นี่ด้วยปอ กบกบ กบด้วยปอ ยังไม่หมด ฝั่งนู้นอีก น้ำมนต์ยังเหลือเยอะ เดินดีๆนะ <laughs> น้ำมนต์ตัวเอง น้ำมนต์ในถังเลยโป อย่าดื้อ ไอตัวเนี้ย อืม
ได้ไม่อย่าร้องไห้นะ อย่าป่วยอย่าเจ็บ
โบ อันนี้ด้วย นี่
เอ๊ะผมไปคมค้นวัน
โบครับจะจะจะอะไรอยากได้อันนี้อยากได้เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ย
มีโรคมีภัยอะไรก็
เปล่าโลก หาย
ไปหา
ไป ผมให้หมดวันเนี้ยเลิกงามยามดี ถังเงินถังเงินตา
ไฟ
ได้ของใหม่เยอะๆตามกันมา
หลังใหญ่เลยแม่
บ้านเต็มเลย
โอ้ในนี้อีกเดี๋ยว เดี๋ยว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  ไอ้ข้าวไปคันนี่แกไอ้ข้าวยังเอา เอาไปจอดทิ้งไหนไม่รู้ ไอ้นี่เดินตาม
ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยตลอด มีสีสุข
ไอพี่นี่ก็เออ ไปข้างในเองนะปก ข้าวไปทิ้งอีกคันห ไปล้างใหญ่ อ่าปู่ ไกลนะ ออกลูกออกหลานมาเยอะนะปู่
เต็มบ้านเต็มเมือง
<laughs> ถึงไม่มีที่จอดเลย
มีงานเยอะ
เยอะคันนู้นนี่ครับปู่ โอ้ย ไป ไปนู้นปู่ไปนู้นไปหน่อย เหลือที่ปลา ปลาไว้จอดทิ้งไหนเขาเลย อึ๊บ
หลวงอะไรตรงนี้
ฮะหลังคาไหมบอก หลังคารั่วไหม
ป่า ได้เงิน ทองมาเทมา
ให้เขาเมตตา ให้เขาเอ็นดู นะปู่นะ